ผู้ที่จะประสบความสำเร็จและก้าวไปสู่ชัยชนะ จะต้องมีแรงกาย แรงใจที่พร้อม ที่สำคัญคือ ความมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมาย นั่นคือชัยชนะ และไม่ว่าใครก็สามารถเป็นผู้ชนะได้ ซึ่งเราจะก้าวสู่ชัยชนะไปพร้อมๆกัน หากเปรียบการทำงานของ Allianz Ayudhya ที่จะนำทีมไปสู่ความสำเร็จกับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบ หัวใจสำคัญที่จะพาทีมไปสู่เส้นชัย นั่นคือต้องมีสิ่งสำคัญทั้งหมด 3 สิ่ง ได้แก่ นักแข่งเปรียบเสมือนตัวแทนของ Allianz Ayudhya ที่มีการพัฒนาความรู้ และการนำเทคนิคต่างๆ ที่ได้รับจากการฝึกอบรม รวมทั้งประสบการณ์ต่างๆ ที่สั่งสมมาไปใช้ในการฝึกฝนและพัฒนาตนเอง เพื่อให้งานเกิดประสิทธิภาพสูงสุด รถมอเตอร์ไซค์เปรียบเสมือนแผนธุรกิจของ Allianz Ayudhya ที่ถูกสร้างสรรค์และออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการทำงานของตัวแทน เพื่อช่วยเพิ่มยอดขายและประสบความสำเร็จ ทีมงานซึ่งสามารถเปรียบได้เป็นสองส่วน นั่นคือ ทีมงานขายและทีมงานจาก Allianz Ayudhya ทีมงานขายเป็นเหมือนแขนขาที่ทำให้งานเดินหน้าประสบความสำเร็จช่วยเหลือ ร่วมมือร่วมใจกันให้ถึงเป้าหมาย ทีมงานจาก Allianz Ayudhya เป็นเหมือนแรงสนับสนุนที่สร้างสรรค์และนำวิชาความรู้ใหม่ๆ ช่วยสนับสนุนทีมงานให้มีความรู้เพิ่มพูนขึ้น ทั้งยังออกแบบผลิตภัณฑ์ และแผนธุรกิจให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย ทำให้ทีมขายสามารถขยายฐานตลาดและเพิ่มยอดการขายได้ Winner เป้าหมายที่ทำให้เรามุ่งมั่นพัฒนาคุณสมบัติของตนเอง เพื่อไปให้ถึงเส้นชัย Work hard ผู้ชนะคือผู้ที่ขยันขันแข็ง Integrity ซื่อสัตย์และยึดมั่นในความถูกต้องเป็นธรรม Never say never ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ Never quit ไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยท้อถอย Excellent Striving การมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ Responsibility มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น บทสรุปความแห่งชัยชนะ คือเรา Allianz Ayudhya จะก้าวสู่เส้นชัยไปด้วยกัน เพียงแค่เราร่วมมือ ร่วมใจ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ก็สามารถเป็นผู้ชนะได้